สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ ปัจจัยหนุนมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง หลังจากที่ตลาดประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดน่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย โดยที่อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ส่งสัญญาณที่จะคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไป โดยคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมค่ะ ทำให้เงินยูโรเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ เก้า เดือน แต่วันพฤหัสราคาทองคำเริ่มปรับตัวลดลงแรงทีเดียว เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่กลับทิศทางแข็งค่าขึ้น เนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาออกมาดีทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ไตรมาสสี่ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงาน แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ค่ะ โดยเฉพาะ จี ดี พี ไตรมาสสี่ ขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันศุกร์ราคาทองคำเริ่มนิ่งๆ หลังจากที่ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อดัชนีราคา พี ซี พื้นฐานเดือนธันวาคมออกมาเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้ โดยเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี แล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือนค่ะ ราคาทองคำสปอตวันศุกร์ปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ทรงตัวเมื่อเทียบกับวันพฤหัส แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็เพิ่มขึ้นมาเพียง หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ มีสองประเด็นหลักก็คือการประชุมของธนาคารกลางชั้นนำ ประเด็นที่สอง ตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาค่ะ ซึ่งการประชุมของธนาคารกลางชั้นนำประกอบด้วยธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี แล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ค่ะ ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยโดยขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี ตลาดประเมินว่ายังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นคาดว่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินยูโรแล้วก็เงินปอนด์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงค่ะ ตรงนี้เป็นปัจจัยหนุนกับราคาทองคำสปอต อย่างไรก็ดีต้องติดตามการแถลงของประธานเฟดเป็นหลักนะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้ ซึ่งถ้าเกิดท่านส่งสัญญาณว่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย น่าจะเป็นปัจจัยหนุนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปให้อยู่ระดับเหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คงเป็นปัจจัยลบกับทองคำ ส่วนตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาก็คงเป็นตัวเลขการจ้างงานนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะซึ่ง เป็นตรงนี้คงต้องอาจจะทำให้ทองคำมีความผันผวนพอสมควรทีเดียวค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตนะคะมองว่าการปรับตัวขึ้นเริ่มมีกรอบที่จำกัดแล้วหลังจากที่เดินหน้า ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาติดต่อกันหลายสัปดาห์ โดยประเมินว่า ราคาน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ โดยให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งขายออกของสมาคมวันเสาร์ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ลดลง หนึ่งร้อย บาทเมื่อเทียบกับ วันศุกร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นห้าสิบ บาท และ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำว่า ทยอยขายทำกำไร ถ้าเห็นราคาทองคำสปอตเข้าใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือราคาทองแท่งปรับตัวขึ้นทะลุ สามหมื่น บาทค่ะ ส่วนการเข้าสู่รอบใหม่ ดูราคาทองคำสปอตที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบทั้งสัปดาห์เลยเนี่ยอ่อนค่าลง สิบสอง สตางค์เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ปิดวันศุกร์ สามสิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับทิศทางเงินบาทขึ้นอยู่กับเงินดอลลาร์นะคะแล้วก็เม็ดเงินฟันโฟที่ไหลเข้าตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้นไทยอยู่ค่ะ แนวรับระยะสั้นให้ไว้ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบสาม บาท และ สามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ